สวัสดีครับคุณผู้ชมผม Mister Money กลับมาให้หายคิดถึงกันแล้วนะครับไม่ได้ยินเสียงผมหนึ่งสัปดาห์อยากรู้แล้วสิครับว่าวันนี้ผึ้งน้อยใจดีที่ติดลายแทงทางการเงินมาด้วยเสมออย่างกระผมจะพามาคุยกับใครอยากต่อยอดเงินออมยังไงวันนี้กระผมพาคุณผู้ชมมาที่หมู่บ้านย่านฝั่งธนครับมาดูกิจกรรมของคุณลุงท่านหนึ่งที่เคยทำงานในองค์การระหว่างประเทศแต่ตอนนี้แก่เกษียณอายุการทำงานมาแล้วสิบห้าปีแต่ยังแข็งแรงอยู่มากเลยทีเดียวครับที่สำคัญท่านยังรักในการดูหนังเป็นชีวิตจิตใจเรียกได้ว่าว่างเมื่อไรต้องหยิบหนังมาเปิดดูกันล่ะครับสวัสดีครับลุงศักดิ์
สวัสดีครับ Mister Money ครับ เชิญข้างในเลยครับมานั่งคุยข้างในเชิญครับ
กิจกรรมยามว่างของลุงศักดิ์เนี่ยน่าสนุกจังเลยนะครับดูหนังอ่านหนังสือทุกวันเลยเหรอครับเนี่ย
ทุกวันเป็นประจำครับ
แหมเห็นแบบนี้แล้วอดอิจฉาไม่ได้เลยนะครับว่าแต่เดือนเดือนนึงเนี่ยหมดเงินไปกับแผ่นหนังเยอะไหมครับเนี่ย
คือห้องก็อาจจะต้องลงทุนมากนะฮะ แล้วก็ เครื่องฉายเครื่องเสียงต่างๆนี่ ต้องใช้เงินพอสมควร ค่าน้ำค่าไฟนะฮะ ค่ารักษาสุขภาพอันนี้เมื่อคนเราอายุมากขึ้นมันก็ ต้องมีเรื่องเหล่านี้เข้ามาเกี่ยวข้องอยู่แล้วนะ
เอชักอยากรู้แล้วสิครับว่าลุงศักดิ์เกษียณอายุมาตั้งสิบห้าปีแล้วรายได้ก็ไม่มีแล้วค่าใช้จ่ายก็ไม่น้อยแสดงว่ามีเงินเก็บเยอะเลยนะสิครับ
ก็ผมก็เก็บมาตั้งแต่สมัยทำงานอยู่แล้วนะครับก็ค่อยๆสะสมมาเรื่อย
ว่าแต่ลุงศักดิ์เคยลงทุนบ้างหรือเปล่าครับเนี่ย
ๆลงทุนผมก็เคยซื้อหุ้นมาครั้งหนึ่ง นะครับแต่หุ้นครั้งนั้นก็ทำให้ให้เข็ดไปหลายไปไปนานพอสมควร
งั้นแสดงว่าตอนนี้ลุงศักดิ์ก็ฝากธนาคารอย่างเดียวเลยเหรอครับ
ผมไม่ได้ฝากธนาคารนะฮะคือคือเมื่อก่อนนี้ภรรยาผมทำงานอยู่การไฟฟ้า นะฮะ ก็ผมก็ไปฝากไว้ที่เขาเรียกว่าเป็นสหกรณ์ออมทรัพย์การไฟฟ้านครหลวง
ได้ดอกเบี้ยกี่เปอร์เซ็นต์ครับเนี่ย
ดอกเบี้ยนี่คือถ้าฝากประจำสามปีเนี่ยเขาจะให้ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ฮะ
โอ้โหไม่น้อยเลยนะครับเนี่ยอย่างนี้ก็สบายเลยล่ะสิครับ
ถือว่าเป็นการผลตอบแทนที่ที่ดีพอสมควรแต่ต้องมีขั้นต่ำคือว่ายอดละไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน บาท แล้วเขาก็จะให้ ผลตอบแทนทุกสิ้นเดือนเราก็ไปเบิกเอาดอกเบี้ยมาใช้ได้
เอแล้วอย่างนี้ถ้าเงินที่ยังไม่ถึงหนึ่งแสนบาทเอาไปทำอะไรล่ะครับ
ครับเงินที่ยังไม่ถึงแสนนี่เราก็สามารถเก็บสะสมไว้อีกบัญชีหนึ่งซึ่งเป็นเรียกว่าบัญชีออมทรัพย์นะฮะ เขาจะให้ผลตอบแทน หนึ่ง จุดเจ็ดห้า นะครับ
ว้าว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 เก็บเงินเก่งจริงๆเลยนะครับ
จริงๆแล้วเนี่ยคือผมก็อยากจะหาแหล่งที่ จะให้ผลกำไรตอบแทนที่มากกว่าที่ฝากเงินอยู่ปัจจุบันนี้นะฮะ Mister Money จะแนะนำยังไงครับ
เอาเป็นว่าผมพาไปคุยกับกูรูใจดีของเราเลยดีกว่าครับจะได้ช่วยไขข้อข้องใจให้กับคุณลุงศักดิ์ด้วยไงครับกับคุณตระกูลจิตร จิตตไสยพันธ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารการลงทุนครับ
ยินดีครับ
สวัสดีครับคุณลุงศักดิ์
สวัสดีครับคุณตระกูลจิตครับ
เห็นคุณ Mister Money เล่าเรื่องการเงินของคุณลุงศักดิ์ให้ฟังแล้วดูน่าสนใจดีนะครับแต่เห็นว่ามีประสบการณ์ไม่ค่อยดีเกี่ยวกับกองทุนรวมด้วยเหรอครับ
อ๋อใช่ครับ คือเมื่อประมาณสักสิบปีกว่าๆหน่อย ผมได้ลงทุนไปซื้อหุ้นเป็นของกองทุน แห่งหนึ่งนะฮะ หลังจากซื้อมาแล้ว หุ้นตัวนั้นก็ตกฮวบฮาบไปเลยนะฮะ
อืมอันนี้ครับมันเป็นเรื่องที่เราต้องศึกษาตัวเราเองเพราะจริงๆกองทุนรวมนี่มีตั้งหลายอย่างนะครับคุณลุงศักดิ์เพราะว่ามีตั้งแต่กองทุนที่ลงทุนเสี่ยงต่ำมากจนกระทั่งเสี่ยงสูงขึ้นเพราะฉะนั้นเราเองเราต้องประเมินตัวเราเองก่อนด้วยนะครับว่าอายุเรารายได้เราฐานะของเราหรือความรู้ความเข้าใจเราเนี่ยมันเหมาะกับการลงทุนประเภทไหนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราคาดหวังผลตอบแทนที่สูงบางทีก็ต้องลงทุนเสี่ยงขึ้นนะครับบางบางครั้งบางครั้งคนที่รับความเสี่ยงไม่ได้ก็ต้องลงทุนอะไรที่เสี่ยงน้อยๆเป็นหลักครับ
ครับ แล้วถ้าอย่างนั้นคุณมีหนทางที่จะแนะนำให้ให้ที่ว่าผมไปซื้อแล้วเนี่ยไม่ต้องมีมีความเสี่ยงมีไหมการลงทุนที่ไม่มีความเสี่ยง ครับ
คือถ้าพูดสินทรัพย์ในกองทุนรวมที่เสี่ยงน้อยที่สุดเริ่มตั้งแต่ต่ำสุดเนี่ยนะครับก็คือกองทุนรวมตลาดเงินเขาเอาเงินไปทำอะไรเขาไปลงทุนในตราสารตั้งแต่ภาครัฐภาคเอกชนที่อายุไม่เกินหนึ่งปีพูดง่ายๆคือเป็นตราสารที่อายุสั้นมากนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพันธบัตรรัฐบาลไทยในลักษณะตั๋วเงินคลังเนี่ยนะครับหรือพันธบัตรธนาคารแห่งประเทศไทยอาจจะมีฝากเงินบ้างหรือบางกองทุนอาจจะมีหุ้นกู้ชั้นดีที่เครดิตดีๆเนี่ยผสมผสานเป็นลงทุนนะครับแล้วเขาก็ลงทุนตราสารสั้นพวกนี้ความเสี่ยงก็จะน้อยเพราะเครดิตจะดีและมีสภาพคล่องด้วยครับ
ถ้าอย่างนั้นผมสามารถที่จะไปซื้อ พันธบัตรหรือหุ้นกู้ได้เองไหมครับ โดยที่ไม่ต้องไปลงทุนกับกองทุนรวมอย่างที่แนะนำนั้น นะครับ
นั่นนะสิครับผมเนี่ยคิดเหมือนลุงศักดิ์เด๊ะเลยครับ
ประเด็นมันมีอย่างนี้ครับคือสมมติเราเป็นรายย่อยเนี่ย หนึ่งเราจะซื้อพันธบัตรหรือหุ้นกู้สักตัวหนึ่งเนี่ยใช้เงินเยอะนะครับอาจจะเป็นหลักแสนหรือหลักล้านหนึ่งเพราะนั้นเราต้องเก็บเงินต้องพักใหญ่กว่าจะไปซื้อได้สำหรับคนที่ไม่ได้มีเงินเยอะนัก อันที่สองเนี่ย พอลงทุนไปแล้วเราเป็นรายย่อยๆเนี่ยจะซื้อจะขายก็ยากสมมติเราเปลี่ยนใจ จะถือตราสารอายุสักสามปีห้าปีคืออยากจะใช้เงินจะเอาก้อนนี้ไปขายเนี่ยราคาก็ไม่ดีครับเพราะเราเป็นรายย่อยซื้อก็ยากขายก็ยาก อันที่สามที่สำคัญคือบางทีเราทำธุรกิจเรามีงานอย่างอื่นของเราทำเราไม่ได้เป็นนักวิเคราะห์ไม่ได้ผู้จัดการกองทุนเนี่ยใครจะเป็นคนมานั่งเฝ้าติดตามว่าบริษัทที่เราลงทุนหรือหุ้นกู้ที่เราลงทุนเนี่ยฐานะมันยังดีอยู่เหมือนตอนที่เราซื้อหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้น มันลงทุนไปแล้วก็ต้องไปตามด้วยว่าเครดิตเขาดีไหมอันที่สี่ก็ลงทุนโดยตรงเนี่ยผู้ลงทุนก็มีภาระภาษีอยู่แล้วด้วยนะครับ
ดูจากหน้าลุงศักดิ์แล้วเห็นทีจะมีข้อสงสัยอีกไม่น้อยเลยทีเดียวครับเอาเป็นว่าเราไปพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ามาฟังบทสนทนาของสองหนุ่มสองวัยกันต่อครับ <coughs> กลับมาติดตามกันต่อเลยครับกับ Mister Money และ Money for Fund รายการสนุกๆที่จะทำให้คุณเข้าใจเรื่องการใช้กองทุนรวมว่าแล้วเราไปดูกันต่อดีกว่าครับว่าลุงศักดิ์มีคำถามอะไรเกี่ยวกับการใช้กองทุนรวมสำหรับคนวัยเกษียณที่จะให้คุณตระกูลจิตช่วยไขข้อข้องใจอีกบ้างครับ
แล้วกองทุนที่ว่าเนี่ยนะครับจะให้ผลตอบแทนอย่างไรนะฮะ คิดเป็น ร้อยละเท่าไหร่
คือ ขึ้นกับประเภทของกองทุนนะฮะมันมีกองทุนตราสารหนี้อยู่สองประเภทประเภทหนึ่งเนี่ยเขาจะลงทุนแบบมีอายุจำกัดอย่างเช่นอายุหกเดือนอายุหนึ่งปีพวกกองทุนประเภทนี้เขาจะลงทุนตราสารที่มีอายุที่มันเข้ากันพอดีกับอายุของกองทุน แบบนี้พอประมาณผลตอบแทนคร่าวๆได้ครับว่าเราลงทุนตอนนี้ตอนที่เราซื้อมาเนี่ยผลตอบแทนมันเป็นเท่าไหร่มันก็จะเป็นประมาณเท่านั้นนะครับเพราะว่าตราสารจะครบอายุ เมื่อกองทุนครบอายุพอดีแบบนี้ประมาณการได้ครับแต่ว่า มันก็มีความคลาดเคลื่อนเล็กๆน้อยๆ แล้วก็แต่ว่าเป็นกองทุนเปิดนี่ประมาณไม่ได้เพราะว่ากองทุนดำเนินการไปเรื่อยๆนะครับทีนี้ตราสารแต่ละตัวก็จะมีราคาเปลี่ยนแปลงได้นะครับในระหว่างวันในระหว่างช่วงเวลา
แล้วรับประกันผลตอบแทนได้หรือไม่ครับ
กองทุนปกติจะไม่สามารถการันตีผลตอบแทนได้นะครับเพราะว่าการลงทุนมันมีความเสี่ยงถึงแม้ว่าตราสารหนี้จะมีความเสี่ยงค่อนข้างน้อยแต่มีกองทุนประเภทหนึ่งเขาเรียกว่ากองทุนที่คุ้มครองเงินต้นได้เนี่ย ส่วนใหญ่ก็คือการลงทุนที่มีอายุจำกัดนะครับอย่างเช่นหนึ่งปีสามปีแล้วแต่และลงพันทุนพันธบัตรรัฐบาลหรือตราสารที่เป็นเครดิตภาครัฐเนี่ยอย่างนี้เราถือว่า ภาครัฐจะมีความคุ้มครองสูงสุดอยู่แล้วโดยธรรมชาติมันก็จะโอกาสที่จะขาดทุนมันแทบเป็นศูนย์นะครับไม่ไม่มีโอกาสอย่างนั้นเพราะรัฐบาลคงจ่ายคืนท่านได้อยู่แล้ว
เสียภาษีดอกเบี้ยหรือไม่นะครับ
ถ้าลงทุนโดยตรงเนี่ยผู้ลงทุนจะมีภาระภาษีดอกเบี้ยนะครับจากจาก ตราสารที่เรารับแต่ในกรณีกองทุนรวมในกองทุนเป็นคนลงทุนแทนให้เพราะฉะนั้นดอกเบี้ยเนี่ยจะเข้ามาที่กองทุนนะครับเสร็จแล้ว กองทุนจะจ่ายอะไรคืนให้ผู้ลงทุนนั่นอีกเรื่องหนึ่งปกติจะมีสองอย่างคือหนึ่งจ่ายเงินปันผลถ้าจ่ายเงินผลออกไปให้ท่านเนี่ยท่านก็จะเสีย ภาระภาษีเงินปันผลตามปกติได้จะถูกหักภาษีในจ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือบางกรณีกองทุนอาจจะไม่จ่ายผลประโยชน์ไปให้ท่านแต่ผลประโยชน์ที่อยู่ในกองทุนเนี่ยมันจะทำให้มูลค่าทรัพย์สินมันงอกขึ้นเรื่อยๆ
แล้วถ้าในกรณีที่เราต้องการขายก่อนกำหนดเนี่ยนะฮะจะขายได้หรือไม่แล้วก็จะคิด อัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่คือผลตอบแทนเท่าไหร่
กองกองทุนรวมเนี่ย มีทั้งประเภทที่ซื้อขายรายวันนะครับและบางอันเนี่ยก็อาจจะมีกำหนดพิเศษอย่างเช่นเป็นรายเดือนก็มีแต่ส่วนใหญ่เป็นรายวัน ไม่มีการปรับอะไรนะครับอย่างเช่นออกว่า ลงทุน กะจะลงทุนยาวอยู่ดี สองสาม วันอยากจะขาย ผลตอบแทนได้เหมือนกันหมดครับ
กรณีที่ ผมฝากกับสหกรณ์ออมทรัพย์ กับที่คุณแนะนำมานี้นะฮะแตกต่างกันอย่างไร
เป็นอีกหนึ่งทางเลือกคือในแง่ของสหกรณ์ที่ลุงศักดิ์ได้ผลตอบแทนตั้ง สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมว่าในภาวะเดี๋ยวนี้เนี่ยถือว่าผลตอบแทนดีมาก อาจจะมีข้อจำกัดเรื่องสหกรณ์อยู่บ้างเรื่องความคล่องตัวของการใช้เงินนะครับบางทีตอนนี้เรามีเงินออมเยอะเราฝากเงินไปเราคิดว่าเราคงไม่ได้ใช้อะไรก็ไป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 ฝากกับเขาแต่มันก็เหมือนกันฝากประจำนะครับเพราะว่า ท่านก็ต้องล็อกพีเรียดไว้ช่วงหนึ่งว่าช่วงนี้เอาเงินไปไปทำอะไรไม่ได้ แต่วันหนึ่งเราอยากจะใช้เงินขึ้นมาเนี่ยอันนี้อันนี้อีกเรื่องหนึ่ง กองทุนรวมเนี่ยจะช่วยตรงนั้นได้คือทรัพย์สินบางอย่างเนี่ยเราเราเผื่อ เราอยากจะลงทุนยาวก็ลงทุนได้หรืออยากลงทุนสั้นมีความจำเป็นก็ขายออกไปนะครับแล้วมันใช้เงินน้อยอันนี้ก็ข้อสำคัญคือ สมมติลงทุนครั้งหนึ่งพันหนึ่งขั้นต่ำเนี่ยผมว่าทุกคนสามารถลงทุนได้หมดจะลงทุนถี่แค่ไหนก็ได้นะครับ อย่างกองทุนตลาดเงินที่เราทำอยู่เนี่ยมันก็จะมี หลักๆอยู่สองกองอย่างลงทุนแต่ในตราสารภาครัฐอย่างเดียวเรียกว่าไม่เอาความเสี่ยงด้าน เครดิตอะไรเลยแม้กระทั่งแทบจะไม่ฝากเงินด้วยซ้ำนะครับซื้อตั๋วการคลังซื้อพันธบัตรธนาคารแห่งประเทศไทย ผลตอบแทนก็อยู่ประมาณ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยต่อปี แต่ถ้าเกิดบอกว่ายอมมีหุ้นกู้ภาคเอกชนเล็กน้อยมีเงินฝากบ้างปนเข้าไปอย่างกรณีอย่างกองทุนอย่าง ที แคช เนี่ยก็อยู่ประมาณสัก สองจุดห้า นะครับซึ่ง แล้วก็ไม่มีภาระภาษีถ้าเป็นกองตราสารหนี้ทั่วไปเนี่ยผลตอบแทน ถ้าในช่วงหนึ่งปีอาจจะอยู่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ เศษ หรือบางกองที่บอกว่ามีสภาพคล่องน้อยหน่อยคือให้ถอนได้เดือนละหนเนี่ยผลตอบแทนยิ่งดีกว่านั้นเพราะผู้จัดการทุนเนี่ยเขาไปลงทุนได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย บางกองทุนทำได้ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ กว่านะครับซึ่งซึ่งในภาวะปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้หาง่ายนะครับ
แล้วก็แหล่งที่ ที่แนะนำให้ผมเนี่ยไปซื้อเนี่ยนะฮะผมจะมีความเชื่อถือเขาได้อย่างไรนะฮะ
คือทรัพย์สินที่เราลงทุนเนี่ยต้องเป็นระดับแข็งแรงนะครับอย่างเช่นส่วนใหญ่ก็จะเป็นพันธบัตรรัฐบาลเป็น พันธบัตรธนาคารแห่งประเทศไทย หรือถ้าตราสารหนี้ภาคเอกชนก็ต้องเป็นตราสารชั้นดีที่มีคุณสมบัติเป็น investment grade หรือคือระดับน่าลงทุน คือแข็งแรงไว้ก่อนนะครับ แต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่ผู้จัดการทุนเนี่ยเขาก็จะคอยตามวิเคราะห์บริษัทเหล่านั้นไปเรื่อยๆ ถ้าเห็นแนวโน้มไม่ดีเขาก็พิจารณาขายออกเปลี่ยนเป็นตัวอื่น เราต้องเลือกนโยบายก่อนว่ามันเหมาะกับเราก่อนหรือเปล่านะครับ มีกองทุนแบบนี้เยอะนะครับในหลายๆบลจ.เราต้องดูก่อนว่าตัวเราเองเนี่ยอยากจะลงทุนอะไรด้วยวัตถุประสงค์อะไร และในบรรดากองทุนเหล่านั้นที่เหมาะกับวัตถุประสงค์เราเนี่ยลองสอบถามหลายๆบลจ.ดูนะครับว่าเขาลงทุนในตราสารแบบไหน ลงทุนยังไง และดูผลการดำเนินงานในอดีตเขาก่อนนะครับ
อ๋อผมเข้าใจแล้วครับ แต่ยังไงก็ตามขอให้ผมไปศึกษาหาข้อมูลให้ดีก่อนเพื่อที่ว่าผมจะได้ไม่พบกับประสบการณ์ที่เคยเจอมานะฮะยังไงก็ตามก็ขอขอบคุณคุณตระกูลจิตครับ
ครับยินดีมากครับคุณลุงศักดิ์ก็ฝากคุณลุงศักดิ์นะครับว่าทุกแผนทุกเป้าหมายของชีวิตคิดได้ด้วยกองทุนรวมครับ
ขอบคุณกูรูใจดีของเรา คุณตระกูลจิตจิตตสายพันธ์ ผู้บริหารบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน ที่มาช่วยไขข้อข้องใจเรื่องการใช้กองทุนรวมสำหรับคนวัยเกษียณอย่างลุงศักดิ์ด้วยนะครับ
ต้องขอขอบคุณ Mister Money นะครับ ที่ได้มาแนะนำวิธีการใช้กองทุนรวมแทนการฝากเงินเผื่อจะได้ไปแนะนำเพื่อนๆนะฮะ ให้เขา มาร่วมด้วยขอบคุณครับ
ยินดีครับลุงศักดิ์ เห็นไหมล่ะครับคุณผู้ชม คนวัยไหนก็ใช้กองทุนรวมได้จริงๆ วัยเกษียณอย่างลุงศักดิ์เนี่ย คุณตระกูลจิตก็แนะนำให้ใช้กองทุนรวมตลาดเงิน แทนการฝากเงินนะครับ เพราะมีสภาพคล่องใช้เงินน้อย และยังมีคนคอยติดตามข้อมูลให้ซื้อถอนได้ทุกวัน แถมยังได้ดอกเบี้ยประมาณ สองจุดสาม ถึง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี โดยไม่ต้องเสียภาษีด้วยนะครับ แต่ก่อนใช้กองทุนรวมทุกครั้งต้องมีสามรู้ก่อนเสมอครับ นั่นก็คือ หนึ่ง รู้ความต้องการของตัวเอง สอง รู้นโยบายการลงทุนที่เหมาะกับเรา และ สาม รู้จักกระจายการลงทุน เพียงแค่นี้แหละครับ คุณลุงคุณป้าวัยเกษียณทั้งหลาย ก็จะมีช่องทางต่อยอดเงินออมกันแล้วล่ะครับ